ถวายบังคมเพคะองค์หญิง
ถอยบังคมเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เจ้านวลตอง งามตา เหมือนเกิดมามีกรรม เป็นผู้หญิง ครองธรรม ต้องมีความ อดทน
ส่วนแม่สาวจิตตรี ยังพอจะมี ความสาว ยังไม่มีกลิ่น มีข้าว ความเป็นสาวเข้มข้น เห็น พักตรา มีผัวบ่อย สงสัย จะย่อย จะยับ
ตายแล้วดูสิเพคะ
ทำไมมาว่ากันเองแบบนี้ล่ะเนี่ย
แต่หางไป ไม่ไปรับ ยังเวียนกลับ ย้อนตน
มีแต่คุณจร ร้อยศพ
พอกันแหละเพคะ
คนเขาพบ เขากลัว แต่น้องเป็นหญิง
ทำไมล่ะเพคะ
ร้อยผัว
ยังไม่ถึง
มันเปลืองตัว ไรผล หาผัว ไว้พึ่ง สักหนึ่งพวง จะได้เป็นตัว เป็นตน
ยังหาไม่ได้เลยเพคะ
พอกันเลยแหละเพคะเสด็จพี่
เชื่อพี่เถอะนะ
นามพักตา เจ้านคร
ใจเย็นไว้ก่อน
เชยโยยังมลพาหลวง เหมือนมีความตาย มาพ่วง เพราะฉันนี่ดวง ไม่พ้น
มองอะไร
เพราะมีความตาย
อยากได้เป็นคู่จริงเลยน้อง
องค์หญิง
ต่อเนื่อง
เจียมตัว
ก็เพราะเป็นเมืองถูกสาป
สนใจเพคะ
ใคร
สงสัยจะไม่ชอบเรา
มาเป็นผัว ตัวต้องบาปทำให้ผู้ชายเขาบอล
อย่าไปกลัว
ก็เคยมีผัว เป็นสิบ
ก็พอ
ถู เด็ดชีพหมดทุกราย ต้องสิ้นบุญ สูญหาย เป็นโชคร้ายเหลือล้น พอมีผัว ก็ต้องเป็นผี ตอนนี้ไม่มี สักคน
เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ไปคะองค์หญิง
สิเนาะเห็นไหม
เพคะ
เห็นเป็นอะไรเสด็จพี่โบราณ
จริงด้วย ทำไมคิดอย่างนี้ล่ะน้องมันไม่ดีเลยนะพี่จะบอก
อันตัวเรานานเมือง
คะ
ก็รู้เรื่องทั้งหมด ผู้หญิงที่อยู่ในกฎ จะถูกเขาบน เขาปน
รู้ดี
ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว
อะไร
จะมีผัว ก็ไม่กล้า ได้แต่ชะไม ชายตา
ไฟสูง
ไม่มีเวลาสักคน
แม่นางคันสวยสุดซึ้ง เสมื
หมาหมองเครื่องบิน
อนหนึ่งต้องคำสาป
พวกยาจก
แม่นางชอบอาบโลกีดูเหมือนจะมี เหตุผล
แต่เรานั้นชอบพี่สาว
ตายแล้ว
ที่ชื่อว่าเจ้าพักตรา
เราปรารถนา
ตายแล้วพี่
จิตตี ก็ดูเป็นที่ น่าสน
เจียมบอดี้เลย
หากมีโอกาส จะสารภาพ
เราพร้อมจะดับ เครื่องชน
ไฟสูง
จิตตีนี่สวยถูกใจฉันจริงๆเลย
ไม่ได้มองตัวเองมั้งเลย
พักตาก็เหมือนกันน้องพี่ พี่นี่แอบชอบมานานแล้ว
คุยอะไรกัน
เปล่าพุทธเจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรพี่เจ้าค่ะ
อย่าให้ฉันรู้นะ
เราอยากมีผัวจนตัวสั่น
ถูกดีแล
ตายแล้ว
ถูกต้อง
้ว
ทำไมคิดเหมือนกันไปหมดเลยเนี่ย
เพราะมันรำคาญรู้ อยากมีใครมาเป็นคู่ มานอนกับหนู สักคน
สอนว่าดีเพคะ
หนุ่มๆแถวนี้
เหมือนกันเลย
มีบ้างไหม นะสิใครสนใจ เชิญมา
ถูก
เพคะ
ของเขาดี มีราคา
ถูกต้
มีเราทั้งสามคนแล้วก็ไม่เลือก
รับรองสินค้าเข้มข้น
เยี่ยมมากเลย
ถ้ามีหนุ่มๆมาผ่าน
จะกลับไปบ้านแก้บน
ถูกใจ
เลยเพคะ
มีเราสามคนแล้ว
สอนมาทำปือ
แต่ยังไปเลือกคนอื่นอีกมีน้อง
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้ใจเย็น
นี่ จิตรี แล้วก็พักตา น้องทั้งสองรู้หรือเปล่า ว่าพี่น่ะสงสาร เลิกไขว่คว้าหาผู้ชายมาเป็นสามีสักทีเถอะ เพราะว่าม่อนผาหลวงของเรา เป็นเมืองที่ต้องคำสาปใครๆเขาก็รู้ มีสามีกี่คนก็ต้องตายหมด เลิกเถิดนะพี่ขอร้องอายเขารู้ไหม
เจ้าพี่เพคะ เลิกบ่นสักทีได้ไหมเพคะหม่อมฉันฟังทุกวันเลยเจ้าพี่รู้ไหมเพคะว่าตอนนี้หม่อมฉันมีผัวมาแล้วถึงเก้าสิบแปดคน
เก้าสิบแปดคนเชียวนะ
ขาดอีกสองครบร้อย
จิตรี ตายจริง
ส่วนพักตาค่ะพักตา
เพคะ
มีมากกว่าฉันหม่อมฉันคนหนึ่งมีถึงเก้าสิบเก้า
อ่า
ตาย
คนขาดอีกหนึ่งครบร้อย
อุ๊ยองค์หญิงเพคะหม่อมฉันขอสองคนนะเพคะ
ตายแล้ว
ใช่เพคะพ่ออีกสองคนเนี่ยพวกหมอชัดก็ครบสองร้อยพอดีเพคะ
ใช่เพคะ
เธอทำสถิติได้ดีมาก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
พักตาก็เหมือนกัน
ทำไมล่ะเพคะ
พี่ขอร้องแค่นี้ จะให้พี่ได้หรือเปล่า
โอ้ยเสด็จพี่เพคะเสด็จพี่จะมาขอร้องอะไรกันตอนนี้เพคะคือว่าหม่อมฉันอยากจะบอกเลยนะเพคะว่าหม่อมฉันเนี่ยลงทุนมาเยอะแล้วเพคะ
ใช่เพคะ
จะให้เลิกตอนนี้มันคงเป็นไปไม่ได้เพคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยตอนนี้นะเพคะ
ทำไม
เมืองเชียงรัตนคร องค์กษัตริย์อดิศรเขาว่าหล่อหล่อหม่อมฉันเนี่ยอยากจะได้มาเป็นพ่อเมืองของเมืองเราจริงๆเลยเพคะ
อย่ารอช้าอย่ารอช้ารีบไปเอาเข้ามาเป็นผัวเราให้ได้
เธอเพคะ
พักตา จิตรี พี่เตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง ถ้าไม่เชื่อกันก็ไม่เป็นไร พี่จะไม่ยุ่งเรื่องนี้กับเจ้าทั้งสองอีกต่อไปแต่อย่าลืมนะ อย่าสร้างความเสียหายแล้วก็เดือดร้อนไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานจันแก้วก็แล้วกัน มิเช่นนั้นแล้วก็ เจ้าทั้งสอง จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นกับม่อนผาหลวง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
นำสารมาเลยเพคะ
สารเลยเพคะ
ใช่เพคะ
อ่ะเขียน
สารส่งจากนค
เขียนดีๆนะ
พระเจ้าค่ะ
ร มลพาหลวง
นี่น้องเป็นคนเขียนเลยเดี๋ยวพี่ถือเอง
คนทั้งปวงรู้จัก
เพคะ
เป็นหนักหนา
โอ้ แหม
สวยใช่ไหมสวยแล้วใช่ไหม
นามดิฉัน นั้นหรือ
ไม่ใช่ เขียนใหม่
ชื่อพังตา ดีของทำคู่หาง มาช้านาน
เขียนใหม่เขียนใหม่
ข่าวเข้าหู รู้ชัด
เขียนสิ
ทำไม
กษัตริย์สอด อยู่สันดอด เวียงรัฐ
เอาไปสอง
ราชทานนามพระองค์ลอยล่อง ก้องกังวาน พระนามนั้น อดิศร บวรวงศ์
เขาว่าพระองค์หล่อเหลา หล่อเข้าตา
พี่ไม่อยากเขียนเนี่ยทำใจไม่ได้เนี่ย
เขาว่าพระองค์หล่อเหลา หล่อเข้าตา
ถูกไหมคะ
จึงเขียนมา ตั้งใจ หมายประสงค์
แน่นอน
อยากจะได้จอมเจ้า สืบเผ่าพง
เขียนสิน้อง
พระองค์ รวมหอง จึงขอมา
ถ้ายอมให้ก็จะได้ อยู่ร่วมกันรักกันตอนปัจจุบัน
ชักไม่อยากจะเขียนแล้ว
ถึงวันนาง
หากไม่พร้อม
ส่งเลย
ยอมใจ
เพคะ
ให้วิวา
เตรียมยกทัพโยธา มาฉับพลัน
ใช่ไหมคะว่าไหน
พระเจ้าค่ะ
ไปส่งสาร
งั้นเกล้ากระหม่อมฉันทูลลาเลยเพคะ
รีบไปและรีบกลับมาหรือเปล่า
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมฉันคิดว่าดีแล้ว ที่ปล่อยให้อินสวนมันไป
ใช่ไหมค่ะเก่าฉันก็คิดว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์เห็นด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เกล้ากระหม่อมฉันเป็นราชทูต นำสู่พระราชสารตา จากเมืองม่อนผาหลวงมาทูลถวายพระเจ้าค่ะ
ราชทูต
สารตาชาวม่อนผาหลวง เร่งนำสารมาเถิดราชทูต
ได้เลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
บังอาจ
เสด็จพี่
ยังไงยังไงแล้วนะน้อง
อะไรวะ
เมื่ออ่านสาร รู้อักษร มาจากม่อน ผาหลวง พักตาสาว แม่สาวสวง มาพูดให้ห่วงสงสาร เพราะเธอขาดที่ พึ่งพิง เธอนั้นเป็นหญิง ไร้ผัว มีสไตล์ แบบขายตวงคิดจะ เอาผัวมาผ่าน มันจะ
มันจะมากไปแล้วนะ
สะสวยแค่ไหน
แต่พี่อย่าไปยอมมันนะผู้เจ้าค่ะ
แต่คง
ใช่พระเจ้าพระองค์
จะไร้มารยาท
มาเป็นพูด
มันถ้าเป็นหญิง อุบาท เที่ยวประกาศ บอกชาวบ้าน
อย่างนี้มันหยามกันชัดๆ
ใช่พี่ค่ะ
มันขาดผัว หรือตัวมันเหงา มันดังเป็นสาว
อย่างนี้ชักยอมไม่ได้น้องพี่
ตกงาน
เป็นความจริงนะพี่
พี่ เรื่องมันไปเช่นนี้
ชักเหลืออดจัง
แต่พี่จะเอายังไงพี่จุกค่ะ
ข้าพเจ้าอิสรขอตอบสารเลยก็แล้วกัน
แล้วจะตอบว่ายังไงพุทธเจ้าค่ะ
เราอดิศร ไม่ชอบนั่นขอตอบสารเลย
ตอบเลยพี่ค่ะพระองค์ใช่พระเจ้าพระองค์
หญิงขอชายชมเชยเกิดมาไม่เคย ในผ่าน
ว่าไงว่ามาเลยพุทธเจ้าค่ะ
เราขอตอบ
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังแน่
สารกลับ
เฮ้ย
ให้มึงยกทัพมาได้
อะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย นั่งเฉยๆนะพวกมึงอะ
เฮ้ยอย่าดุกใจเด้
มีมารยาทสมั่งเว้ย
พระองค์ต้องการเช่นนั้นใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่
ก็ได้ แล้วพระองค์ท่านกับกระหม่อมฉันจะได้เห็นดีกันทูลลา
ไปเลย
จะสักเท่าไหร่กันเชียววะ
พระองค์แน่ใจแล้วหรือพระเจ้าค่ะ เตรียมรอรับศึกจากม่อนผาหลวงได้เลย
ทำเป็นปากเก่ง
ไม่ต้องกลัวหรอกพระยาค่ะพระองค์
กูนี่จะขอสู้ตาย แล้วกูจะไป ต่อต้าน
ดีแล้วผู้เจ้าค่ะเสด็จพี่
จะพบหน้า มันให้ได้ อยากรู้ นิสัย สันดาน
เสด็จพี่ผู้เจ้าค่ะ เสด็จพี่ ดูจะเป็นกังวล ทำไมต้องกังวลด้วยล่ะผู้เจ้าค่ะ
ใช่พระยาค่ะ ก้าวฉันดูพระองค์แล้ว สีหน้าเป็นกังวลมันจะไปกังวลอะไรล่ะพระยาค่ะก็แค่กองทัพผู้หญิงนี่ก้าวของฉันจะบอกอะไรให้พระยาค่ะก้าวของฉันเนี่ยนะเคยเห็นผู้หญิงเนี่ยนะอยู่ในตู้เนี่ยก้าวของฉันเนี่ยรับได้ทุกคนเลยพระยาค่ะ
ใช่พระเจ้าพระองค์
เฮ้ย มันคนละอย่างกันแล้วไอ้ที่มึงไปนะหมอนวดแล้ว
เอา หมอนวดเหรอพระองค์
เออ
จะต้องสองคน อย่าประมาทชาวม่อนผาหลวง รู้ใช่ไหม ต้องทำเช่นไร
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยขวัญฟ้า
พระยาค่ะ
รู้ใช่ไหมวะว่าต้องทำอย่างไร
พระยาค่ะ
เสด็จพี่เพคะชักช้าจริงๆเลย
ใจเย็นๆก่อนสิคะ
อย่าค่อย โอ้เสด็จพี่บอกฉันใจร้อนนี่เพคะ
นี่เดินจะเป็นกิโลอยู่แล้วเนี่ยใจเย็นๆเถอะนั่งก่อน
ไปเร็วน้อง ชักช้า
องค์หญิงเพคะ
ดูสิยังไม่มาเลยเนี่ย
สารมาแล้วเพคะองค์หญิง
มาแล้วเพคะองค์หญิง
มา
มาแล้ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อุ้ยเจริญสุขเจริญเจริญสุขไหนสารสารอยู่ไหนเอามาให้ฉันเร็วๆสิ
สารล่ะ
เออขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้องค์อดิศรไม่ได้ตอบสารมาเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วยังจะใช้คำดูถูกต่อพระแม่เจ้าทั้งสองคนอีกพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
ดูถูก ดูถูก อดิศรว่ายังไง
ขอเดชะ องค์อดิศรได้บอกว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวพระองค์เป็นผัวให้นำหัวพระแม่เจ้าทั้งสองคนไปแลกพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะความจริงนะพระเจ้าค่ะ
แล้วอดิศร
ยอมไม่ได้นะเพคะ
อย่า
ยอมไม่
อย่าไป
ไปยอม
ได้นะเพคะ
ยอมนะพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
มันกล้าพูดได้ยังไงอะ เก่งนักใช่ไหม
บอกแล้วก็ไม่เชื่อเป็นไงล่ะ
ยกทัพไปเลยน้องหญิง ฟังพระดำรัสไอ้บัดซบกูรู้ครบทุกเรื่อง
พวกเราเตรียมตัวกันให้ดีนะคะ
แล้วสั่งขมวนนานเมือง
พระเจ้าค่ะ
พอฟังเรื่องข่าวร้าย จงรีบ ยกทัพ ไปตามจับ อดิศร
วันนี้มันเป็นของเราให้ได้ใช่ไหมคะ
มันตอแหล แง่งอน มาด่าย้อนเอาง่ายๆมึงรีบยกทัพ อย่าช้า ไปไล่ล่าผู้ชาย
ไปน้องหญิง
เสด็จพี่เชิญไม่
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จเพคะ
เอา มันฉันยอมไม่ได้
นี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
อดิศร
พวกเรา
วันนี้มึงเห็นดีกับกู
ไปน้องพี่
เดี๋ยวผมฉันจัดการเองเพคะ
คนไหนก็ไม่รู้
ใช่เพคะ หม่อมฉันเองให้นามว่าพักตา
แจ่มอย่างนั้นเลยเว้ย
อยากจะรู้จริงๆเลย ว่าองค์ไหนเนี่ย อดิศรเพคะ
ข้าพเจ้าเอง ราชบุตรอดิศร
ฮะ อดิศร
ทำเป็นไม่เคยเห็นผู้ชายไปได้
ไม่ได้เชื่อแล้วก็มึงเลย
ทำเป็นไม่เคยเห็นผู้ชายไปได้
โอ้โห เห็นผู้ชายไม่ได้เลยชายไทยเพคะ
ประทานโทษเพคะองค์หญิงสงสัยจะหิว
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ได้กินนาน
เดี๋ยวเถอะ
อดิศร
หล่อจังเลยเพคะ รูปร่างหน้าตาก็ดีนะเพคะแต่ไม่น่าแอคซะขนาดนี้เลยก็นั่นน่ะสิ
จำอย่างนั้นเลยเว้ย นี่หรืออีหญิงหน้าสวยแต่นิสัยคงจะซาม
เจอกันอีกแล้ว
ไหนหญิง
ดูหน้าตา
วันนี้ไม่รอดแน่
ทำท่าจะงาม
ปากดี
แต่ความซาม หลบซ่อนอยากคิดทนง หลงตัว
ทำไมเพคะ
จะมาเอาผัวกันง่าย
องค์หญิงยอมไม่ได้
ปากดีมากเลยอ่ะ
ๆเราจะ
นะเพคะนะเพคะ
ไม่พร้อมยอมกาย
ทำไมเพคะ
ฉันกลัวจะตายเสียก่อน
ตายแล้วตายค่ะไม่ตายค่ะ
ไม่ตายเพคะ
ปากดีจริงๆ
ไม่เชื่อ อย่าบังอาจ
เขารู้ได้ไง
มาพาดพิง เพราะว่าเธอเป็นหญิง
แจ่มๆทั้งนั้นเลยเว้ย
กินผัว ถ้าอยากจะได้
มันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ควายวัว จะพาตัว
ดูสิปากดีจริงๆเลย
ไปตอน
เกลียดอ่ะ
ส่วนอดิศร จะไม่ยอม
กลับเถอะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
พี่กลัวจะผอมมาโกรก
กลับเถอะพระเจ้าค่ะ
ตายแล้วไม่ผอมเลยค่ะ
กลัวน้องนี้ จะบริโภคพี่แบบยกโยกคลอนคลอน
โอ้โห ดูสิ หมิ่นประมาทมากค่ะ
ส่วนอดิศร น้องอย่ามาวุ่น
ทำไม
น้องควรหารุ่นเทพบิเวศ
โอ้โหใหญ่ไปเพคะ
น้องควรจะออก
เบลเลอร์
ไปนอกประเทศหาพวกกิเลส ร้อนร้อน ควรหาฝรั่ง
เกลียดอ่ะ
ที่ร่างแปลกๆหรือหา
ดูสิองหญิง
พวกแขก มานอน
องหญิงตายแล้วดูถูกจริงเลย
แต่พี่
ดูถูกองค์หญิง
เกลียด ไม่รู้อะไรซะแล้ว เจ้าครับ
ลองตัวน้อง
พระเจ้าค่ะ
อย่าไม่ยาว น่าเกลียดมากเลยเพคะ
ดูสิ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
อย่ามองหน้า
ทำไมเพคะ มาดูถูกกันนักยังไม่รู้จักอะไร ใช่ นี่เหมือนหมอนทอง
กลับเถอะ
ทุเรียนไทย
รีบกลับไปไหนแล้ว
ที่เนื้อใน แน่นอน แม้รสกระเจี๊ยบ หวานใจ
ถูกต้องไหมคะ
รับรองอร่อย
ปวดประสาท
ออกรส
รถกระเจี๊ยบซะด้วยเว้ย
แม้ รับประกัน ไม่หยด ทุกอย่างไม่ลดไม่หย่อน
เสด็จพี่
ทุกอย่างไม่ตก ออกยังตัน ขอรับประกัน ทุกตอน
ทุกตอนจริงๆด้วยเพคะ
จริงนะคะจริงไหมพี่คะเสด็จพี่
กลับเถอะพระเจ้าค่ะองค์หญิง
พักตา
กลับเถอะพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าอดิศร จะไม่ยอมแต่งงานกับเจ้า เพราะว่าเธอ เป็นผู้หญิงที่กินผัวไงเล่า
ตายแล้วหญิง
หยาบคาย
ดูถูกกันจริงๆเลย เอาละพี่คะ มันฉันจะไม่พูดมากอีกต่อไปแล้ว ให้โอกาสครั้งสุดท้าย สรุปจะยอมแต่งงานด้วยไหม
ถ้าฉันแต่งงานกับเธอนะพักตา ฉันยอมตายซะดีกว่า
เก่งนะใช่ไหมคะ ถ้าเก่งนะค่ะทหารจัดการมัน
รับด้วยเกล้าพระ
ไอ้สัก
พี่
เจ้าค่ะ
ฆ่ามัน
เดี๋ยวเก้าโมงฉันจัดการเองเจ้าค่ะเฮ้ย
ตายสมใจแน่ อย่าไปยอมไหมคะ
เจอกันอีกแล้ววันนี้มึงต้องตายไปข้างวะ
เอามาเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้มันเก่งเหลือเกินเลย
ไอ้สักวางตัวก่อน
แต่พี่
ไอ้สัก
เขาไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ยกลับมาก่อน
เข้ามา
ไอ้สัก
เหลือองค์เดียว เก่งนะใช่ไหมคะ
เอาเลยเพคะเอาเลยเพคะองค์หญิง
ว่ายังไงเพคะ
ไม่มีทางเลือกเข้ามา
โอ้เหลือองค์เดียวแล้ว
พี่ระวังตัวนะเพคะ
เอาเลยไปคะหญิงอย่าไปยอมนะเพคะ
เอาเลยเพคะ ระวังตัวนะเพคะ
เอามาเพคะ
เป็นยังไง แอคมากนะ โถเอ้ย หม่อมฉันก็บอกแล้วใช่ไหมเพคะ ถ้าเกิดว่ายอมซะดีๆมันก็ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ แต่มันเป็นเพราะความหยิ่งของพระองค์ไง
ใจเย็น
ถึงต้องเป็นอย่างนี้ไงเพคะ
ถนอมหน่อย
ถามอีกคำหนึ่ง จะยอมเป็นผัวไหม
ยังไงก็ไม่ยอมเข้าใจไหม
สิพี่ไม่ยอม
ไม่ยอมอย่างนี้ก็ต้องแผนสอง
เอาเลย
มิวสิก
มิวสิกเพคะ
แผนสองใช่ไหมเพคะ
ค่ะ
พี่จ้าหนูเหงาจังเลยก่อน
เป็นไง
โอ้ย
หญิงไม่เคยจะเป็นอย่างนี้
เอาเลยไปข้างหญิงค่ะ
เอาเลยเป็นสาวอายุสิบหก
ออกไป
พอมีหน้าอกหัวใจเต็ม
ใช่ไหมคะหญิง
ดีไหมคะหญิง
ขนลุกขนพองหมด
เปรี้ยวมันเปรี้ยวหัวใจ
ทำไมอะ
อย่างนั้นแหละเพคะ
นอนคนเดียวหนูเปี่ยวหัวใจ
พี่รู้บ้างไหมหนูนอนจับ
หญิงใช่ไหมคะหญิง
โอ้ แค่ฟังก็ขนลุกพองสยองกล้าวหมดแล้ว ฉันจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอกปาดีจริงเลย
ยังไงเจอแผนสองเข้าไปจะยอมมั่งยังล่ะ
ไม่ยอม
รอสักครู่นะพี่ครับพระองค์
จะทำอะไรอะ
ทหาร
พุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อุ้ย
ตายแล้ว
เจ้าทำอะไรข้า
งานเข้าแล้วเพคะ
มาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
งานใหญ่ด้วยสิ
ใช่เพคะหญิง
พระองค์เพคะ พระองค์รู้ไหม ว่าสิ่งนี้คืออะไร
ตา
นี่คือว่านพญานาคราช ก็ดี ในเมื่อพระองค์ไม่เห็นความงามของหม่อมฉัน พระองค์ก็อย่าได้หมายว่าเห็นหญิงคนไหนสวยต่อไปเลย
ไม่นะ อย่าอย่าโอ๊ยโอ๊ย
ตายแล้วหญิงไหมคะ
โอ๊ย
ตาบอด
โอ๊ย โอ๊ย
อย่างนี้กินไม่ได้แล้วสิใช่ไหมคะ
ตาข้า โอ๊ย
ตายแล้ว